เอาจริงขับเรือขับรถแข่ง
อืม ครับ
ค่ะ
ดูเป็นแบบว่าลูกคุณหนูที่แบบว่าลูก
ของสะสมเจ๋งๆทั้งนั้นเออ
ของสะสมแบบเจ๋งๆเนี่ยน่ะแต่จริงๆไม่อยากเชื่อมีวันหนึ่งข่าวเธอบอกแกโดนของโดนทำของ
ครับ โอ้ งงมากเหมือนกันครับตรงเนี้ยแล้วซึ่งแบบเร็วๆเนี้ยผมก็เอ่อจะแบบเอ่อไปทำรายการเกี่ยวเรื่องพวกเนี้ยครับเพราะวันนั้นที่บีมไปโดนมาเนี่ยหรือว่าไปทำมาเนี่ยบีมก็ดูว่าใบพลูเนี่ยบีมก็ล้างเองหมดอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยครับ
อืม
และเคี้ยวแล้วการบ้วนออกมาก็บ้วนผ่านน้ำไม่ได้ผ่านร่างกายออกมา แต่มันออกมาแบบมีเศษผ้าอนามัยอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผ้าอนามัย
เฮ้ย ผ้า
เห็น
ใช่เป็น
อนามัยมัน
เลย
เศษอ่ะแล้วก็แบบออกมาผมก็ช็อกเหมือนกันครับแล้วก็มีเทียนแปะทองเหมือนทำเสน่ห์มาอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
คือคายสดๆมาเลย
ใช่ อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนต้องเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมสำคัญมากๆ
อ๋อ
แต่ตรงเนี้ยผมเองเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
อืม
อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปเห็นมาเนี่ย ถ้าสมมุติผมโดนต้มนี่แปลว่ามันต้องแนบเนียนสุดๆซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่กะไม่อาจก้าวล่วง
เออ
แล้วก็ลบหลู่เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่า
ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริง
ใช่ครับเพราะว่าผมเห็นจริง
เออ
ๆ แล้วก็แล้วก็ในการถ่ายจริง ๆ ไม่มีตัดต่อเลย
เออแล้วที่เราเหตุผลที่เราไปแก้ของเพราะอะไรเรารู้สึกว่าเรา
เพราะว่ารู้สึกเอ่อมีคนทักครับเพิ่นแม่ชีทัก
มาทักว่าไง
บอ
อ๋อแม่
ทัก
กว่า
ชีที่
ทักทักจากภรรยาไม่เห็นหน้าผมด้วยแต่
ค่ะ
เออ
ทักจากภรรยาผมมา
ภรรยายังไงบ้าง
บอกว่าแบบเอ้ยพาบีมมานะสามีอ่ะบอกว่าเหมือนเขาแบบเหมือนโดน
โดนของ
ไม่
ของ
นะ
ดีนะอะไรเงี้ย
รอ
ไม่ดีนะอะไรเงี้ยทักมาก่อนอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนแรกที่เขามาทักนี้เราก็ไม่เชื่อ
ไม่ได้เชื่ออะไรแล้วก็แบบมันจะจริงเหรอผมเป็นคนที่เรียกว่าสองฝั่งอยู่แล้วฮะไม่ได้แบบเชื่อร้อยหรือไม่เชื่อร้อยแต่ว่าไม่ลองของแต่ก็แค่ใจก็ท้าทายอ่ะมันจะยังไงอยากรู้
เออเออ
แล้วคุณภรรยาว่าไงตอนนั้นนะคะ
ก็ตกใจกันหมดนะครับเออเป็นห่วงกัน
เขาก็เป็นห่วงอะเนอะเขาก็อยากให้ไปแก้ของอะ
ใช่แล้วก็แบบอยากจะหาอะไรที่เรียกว่ามาคุ้มกันตัวเองด้วย เพราะเราทำอาชีพอย่างนี้เราได้รับของกินอะไรมา
เยอะแยะ
เออ
ง่ายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ แล้วสาเหตุของการโดนครั้งนี้โดนจากอะไรเขาได้บอกไหม
การทำเสน่ห์ครับ
คนเอา
อ๋อเหรอ
โดนทำเสน่ห์
เอาของมาให้กินเอามือมาแตะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะโดนของมาให้กิน
ซึ่งตอนนั้นแกไปติดใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มีผมไม่ติดนะ
มีรักใครพิเศษไหมหรือยังไงไหมอ่ะ
แต่ใครๆก็อยากได้บีมหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ ผมก็แต่คืออันเนี้ยเป็นการให้การทำให้เราแบบหลงชอบเขาหรือว่าชื่นชอบเขาอะไรเงี้ย
ซึ่งเรารู้ตัวไหมทุกวันนี้
<laughs> เออรู้ไหมว่าใคร
รู้ตัวนะไม่ไม่รู้อ๋อเรารู้เรารู้ตัวว่าใครไกลๆครับ
อ๋อรู้ว่าใคร
แต่ว่า
อ๋อรู้
ครับเพราะมันมีหลายคนมีผู้ต้องสงสัยหลายคน
รู้เหรอ
อ๋อ
แต่ของพวกนี้จะไปชี้หน้าบอก
อ๋อ
มันไม่ได้
เขามันก็ไม่
เออ
หรอกมันไป
ได้ใช่
เออเออ
โทษใครไม่ได้
ไหมครับอืม
แล้วทีนี้จะ
แต่ก็มีในใจ
มีในใจครับผมกับภรรยาทราบ
วันนั้นคือวิธีการคืออะไรในการเอาของออกแก้ของเราเขาให้ทำอะไรบ้าง
ก็คือเอ่อเป็นการเคี้ยวใบพลูครับ แล้วก็ทำพิธีโบราณ
ใบพลู
ใบพลูที่เขากินหมากพลู
ใบพลูหมาก
ใช่
เนี่ยเหรอคะ
พลูเนี่ยนะใบพลูที่ใส่เมี่ยงกันนะ
ครับแล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็จะมีเอ่อพระสวดเป็นหลวงตานะครับแล้วก็เอ่อแม่ชีผู้ที่ทำให้บีมเนี่ย
เออ ครับ อืม
เอ่อเป็นคนไล่คาถาให้ แล้วก็เป็นวิชาโบราณนะครับเป็นการไล่ของด้วยใบพลู
อืม
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ของออก
แล้วก็ของออกก็คือในอาการก็คือผมอะคายออกมาเห็น แต่ว่าหลังจากนั้นผมพูดจริง ๆ นะครับ หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ พลังใบเป็นไวรัลทั่วประเทศ
อ๋อเหรอ
อ๋อได้กลับมาดังอีกครั้งเลย
ดังเลย
ใช่ครับ
โอ้
ก็คือจากเหตุการณ์นั้นและและหลังจากนั้นจากของออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกชีวิตดีขึ้น
ซึ่งจริงๆพลังใบมันไม่ได้ดังจากกระท่อมนะมันดังจากใบพลูนะ
ครับ ไม่ใช่ ทางนี้ <laughs> เป็นไม่ได้
<laughs> ต้องกินใบพลูนะไม่ได้กิน
เขาเคี้ยวใบพลูแล้ว
ใช่จริง
กินผิดใบนะเออต้องกิน
มีพลังอย่างเงี้ยเหรอ มีเศษผมนะเอาไหมล่ะ ไม่เอานะ
ใช่แต่ว่าเป็นเศษผ้าอนามัยแล้วก็เป็นเศษเทียนซึ่งแบบ
เอาง่ายๆนะ
ช็อก
ตอนนี้เขาบอกยิ่งยุค หกจี เราจะเห็นเรื่องพวกนี้
ขึ้น
ยิ่งมากขึ้น
เยอะมากขึ้นอืม
จริงเพราะมันเมื่อก่อนอะโอเคมันมีไหมมันมีมาตลอดนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่า
สื่อไปไม่ถึง
เมื่อก่อนมันไม่มีออนไลน์ไงอยู่นึกออกป่ะ
อืม
อืม
ทุกวันนี้เดี๋ยวคนนู้นก็ถ้าสมมติเจออะไรแปลกๆก็จะต้องออนไลน์
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์